อร่อยอ่ะ ชิมชิมชิมอร่อยอร่อย อะไรอร่อยเนาะ
มานั่งนี่สิ
เออมานั่งดิมา
เร็ว ยืนทำอะไรอยู่มานั่งกินคุกกี้ด้วยกันสิ เร็ว
นั่งเถอะนะ
มานั่งเถอะนั่งเถอะนั่งตรงนี้แหละ เร็วๆ กินคุกกี้ไหมนี่เจ๊แก้วทำมาให้กินเลยนะ กินสิ ไม่กินเหรอ อร่อยจะตายของดีๆไม่กินกินสิกิน กินคุกกี้อร่อยอร่อยจริงนะอร่อยมากๆเลยจริงๆ อร่อยเปล่า
ใจเย็นใจเย็น
พอเราเยอะเราเยอะแล้วเนี่ยเขินเขิน หมดแล้วเหรอ
ป้อนอีกป้อนอีก
ยังไม่รู้อีกเหรอ
ขนม โอ้โห ขอกินหน่อยไม่ได้เหรอ
เฮ้ย มีใครเห็นป่าภัยบ้างอ่ะอาจารย์พากดเรียกพบ
เออนั่นดิ นี่มีใครเห็นป่าภัยมั่งอ่ะ
วันนี้ฉันยังไม่เห็นนะ แต่เมื่อวานเนี่ยพี่ลาดหน้าไล่ป่าภัยไปร้องคาราโอเกะจนดึกเลยอ่ะ
ร้องคาราโอเกะ ช่วงนี้นี่นะต้องไม่อ่านหนังสือเหรอ
นั่นดิเขาไม่อ่านหนังสือเหรอ
โหย ตอนนี้ไอ้ป่าภัยมันไม่มีกระจิตกระใจจะสอบหรอก เพราะตอนเนี้ยมัน hurt in his heart เลยแหละ
ปราภัยล่ะ
ปราภัยไม่มาค่ะอาจารย์
เมื่อวานโดดเรียน วันนี้น่าจะโดดสอบอะครับ
ครูอลิสาผมได้ข่าวว่าลูกศิษย์ของผมคนหนึ่งสอบไม่ผ่านมันเป็นไปได้ยังไงครับ
คือเขา
คุณไม่ต้องพูดอะไรแล้วครับนั่นแสดงว่าวิธีการสอนแบบใหม่ของคุณมันไม่ได้ผลมันไม่ work เพราะฉะนั้นผมให้คุณ ผ่านไม่ได้นะครับ
แต่อาจารย์คะ
คุณไม่ต้องมาพูดคุณสอนไม่ดี คุณสอนไม่ดี และคุณก็ยังมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมกับลูกศิษย์ของผม พรุ่งนี้คุณไม่ต้องมาโรงเรียนนี้แล้วครับ เข้าใจนะครับ
เฮ้ย อะไร อาจารย์อย่าไล่อาจารย์อลิสาออกเลยนะ
คุยเรื่องนี้ไม่คุย
อาจารย์คะอาจารย์อลิสาไม่ผิดนะคะ
ไร้สาระพวกเลย
อาจารย์กลับมาก่อน
อาจารย์คะ
ป่าภัยต่างหากนะคะที่เป็นคนผิดอ่ะ
ใช่ค่ะก็เขาไม่ยอมไปสอบเองอ่ะแล้วนี่จะมาโทษอาจารย์อลิสาได้ไงคะ
ใช่ค่ะ
ฟังนะ ที่ปราภัยไม่ไปสอบเนี่ย ก็เพราะว่าอาจารย์อลิสาครูไม่ได้โง่นะครูดูออก และอาจารย์อลิสาตลอดเวลามาเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทำตัวสมกับความเป็นครูเลย นะ ดิครูแปลกใจนิดนึง คือก่อนหน้านี้นะพวกเธอแอนตี้ครูเขานักเขาหนาแต่ทำไมตอนนี้เธอ กลับมาขอให้เขาอยู่ต่อทำไม
คือนั่นมันเมื่อก่อนครับอาจารย์ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยอาจารย์อลิสาเขาเปลี่ยนไปแล้วครับ
ใช่ค่ะอาจารย์
โอ้ภูผาเรื่องนี้ผมไม่เชื่อหรอกครับ
อาจารย์คะเดี๋ยวก่อนค่ะ หนูขอร้องแล้วนะคะอาจารย์ให้โอกาสอาจารย์อลิสาอีกสักครั้งนะคะอาจารย์นะคะ
จะให้โอกาสได้ไงคนเราก็เหมือนเดิมนั่นแหละ
อาจารย์เขาเปลี่ยนไปแล้วนะคะนะคะอาจารย์
ก็ได้ยอม ให้โอกาสได้อีกแค่ครั้งเดียวเท่านั้น นะครูมีข้อแม้ ภายใน3 วันนี้ปราภัยต้องสอบให้ผ่านไม่อย่างนั้นบอกลาอาจารย์อลิสาได้เลย
3 วัน
3 วันปลอดภัยเหรอ
ได้ไหมเนี่ย3 วันเองอ่ะ
เฮ้ย ได้ข่าวว่าเกเรเหรอช่วงเนี้ย
ทำไมนายไม่ไปสอบอ่ะ นี่นายรู้ไหมทุกคนเขาเดือดร้อนเพราะนายกันหมดแล้วอ่ะ
อยากเรียนไม่จบหรือไง
ใครเรียนไม่จบ
ก็นายไงป่าภัย
งั้นแล้วพวกเธอมาเดือดร้อนทำไม
ก็ถ้านายสอบตกอ่ะ อาจารย์อลิสาก็โดนไล่ออกไง
แล้วแกไปยุ่งอะไรวะ แกเกลียดเขาอยากให้เขาโดนไล่ออกแล้วนี่
เฮ้ยเดี๋ยว เป็นบ้าอะไรกันเนี่ยพวกนายอ่ะ ทำอะไรคิดถึงคนที่รักนายบ้างหรือเปล่า พ่อกับแม่ของนายจะรู้สึกยังไงที่ทำตัวแบบนี้ และยังจะมีอาจารย์อลิสาอีก
อาจารย์อลิสาเหรอ ไปจะได้ก็ดี
ฉันว่าเราเจองานหินแล้วว่ะ
หินเหินอะไรล่ะ ปล่อยไปเถอะ ช่วงนี้มันกำลัง hurt อะ ไออาจารย์ฝึกสอนแกก็เหมือนกันนะเว้ย คิดว่าตัวเองเป็นใครวะ คิดว่าตัวเองสวย หน้าฝรั่งเป็นลูกครึ่ง แล้วทำแบบนี้กับไอ้ป่าไผ่ได้อะ
พี่ลานาคะ เรายังไม่รู้เลยนะคะว่าเขาทะเลาะเรื่องอะไรกันอะ
เขาทะเลาะกันเองอ่ะ ก็คงต้องให้เขาเคลียร์กันเอง